นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.2 ทุกคน วันนี้เราก็กลับมาพบกันในวิชาภาษาจีนนะคะ กับฝ้ายเหล่าชื่อค่ะ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นบทเรียนบทใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์บทที่ 6 พร้อมๆกัน 1 รอบค่ะ ให้นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกันกับเราซื้อเลยนะคะ หยางแกะ เฟิง ลม ฝาง บ้าน เติง โคมไฟ ถวง เตียงนอน ชู หนังสือ ชูเป้า กระเป๋าหนังสือ ปี ปากกา ปีเหอ กล่องปากกา ถัดไปค่ะ บทที่ 7 ค่ะ ชิง ดาว หลง มังกร หง สีแดง หน้า นั่น นั้น เปิ่นจื้อ สมุด ฉือจื่อ ไม้บรรทัด เสี่ยงผี ยางลบ เจียนเต้า กรรไกร ค่ะ หลังจากที่เราทบทวนคำศัพท์บทที่ 6 บทที่ 7 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะขึ้นบทเรียนใหม่กันก็คือบทที่ 8 ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 49 เลยค่ะ นักเรียนก็จะเจอหน้าหนังสือที่เราซื้อขึ้นให้แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มอ่านทีละแถวทีละบรรทัดกันเหมือนเดิมค่ะนักเรียนค่ะ เรามาดูสระแรกกันเลยนะคะ คือสระอี นักเรียนฟังแล้วก็อ่านตามคลิปเลยนะคะ
一 B P 咪 D T 尼 li 鸡七西。
ถัดไปค่ะ กรอบที่ 2 นะคะ คือสระเอีย เอีย
鸭加掐虾。
ถัดไปค่ะกรอบที่3นะคะคือสระเอียว เอียว ก็คือเขาจะอ่านบรรทัดแรกจากซ้ายไปขวานะคะแล้วก็มาบรรทัดที่2ซ้ายไปขวาเหมือนกันค่ะนักเรียน
妖、标、飘、喵、雕、挑、喵、撩、娇、敲、削。
แล้วก็กรอบสุดท้ายนะคะสระเอียน เอียน
烟、边、偏、念、颠、天、念、连、尖、签、先。
ถัดไปนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า50นะจะเหลืออีก2บรรทัดนะคะอีก2สระนะคราวนี้เรามาดูสระเอียง เอียง
央、娘、亮、将、枪、香。
และกรอบสุดท้ายค่ะสระเอียง เอียง
庸、穷、凶。
หลังจากที่นักเรียนฝึกอ่านสระเดี่ยวและสระผสมในภาษาจีนไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำศัพท์ใหม่พร้อมๆกันค่ะเหนียว นก เซีย กุ้ง เสี่ยว เล็ก เทียนท้องฟ้า มา ศัพท์เสริมน้ำเสียงหรือว่าเป็นประโยคคำถามค่ะที่จะแปลว่าไหม不是ไม่ใช่不知道ไม่รู้ อีกหนึ่งรอบนะคะนักเรียนเหนียวนก เซีย กุ้ง เสี่ยวเล็ก เทียนท้องฟ้า มาศัพท์เสริมน้ำเสียง不是ไม่ใช่不知道ไม่รู้ ถ้านักเรียนยังอ่านไม่คล่องนักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปฝึกอ่านได้อีกหนึ่งรอบเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราฝึกอ่านคำศัพท์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 51 นะคะ เราซื้อจะพานักเรียนฝึกสะกดและฝึกอ่าน โดยเราซื้อจะให้นักเรียนฟังคลิปก่อน เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบและแปลพร้อมๆกันนะคะ
树上有鸟，河里有虾，路边有象，林中有熊。
ค่ะนักเรียนคราวนี้เรามาดูนะคะบรรทัดที่1นะเขาบอกว่าชู่ช่างโยเหนียวคราวนี้ชูนะคะก็จะแปลว่าต้นไม้ ช่าง ก็จะแปลว่าบน โย ก็จะแปลว่ามีนะคะเหนียว N I A O นะก็จะแปลว่านกค่ะเพราะฉะนั้นประโยคแรกนะชู่ช่างโยเหนียวนักเรียนอ่านตามเราซื้อหนึ่งรอบนะคะ ชู่ช่างโย เหนียว จะแปลว่าบนต้นไม้มีนกค่ะถัดไปข้างๆกันเลยประโยคข้างๆเหอหลีโยเซีย อ่านตามเราซื้อหนึ่งรอบนะคะเหอหลีโยเซีย คราวนี้เรามาแปลคำศัพท์เหอนะคะก็จะแปลว่า น้ำค่ะหรือแม่น้ำเขาจะย่อมาจากเสี่ยวเหอที่จะแปลว่าแม่น้ำนะคะต่อไปหลี่ ก็จะแปลว่าด้านในนะคะ โย Y O U ก็จะแปลว่ามี เซีย X I A หรือว่า C E นะคะเซีย จะแปลว่ากุ้ง เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลว่า ในน้ำมีกุ้งนะคะถัดไปค่ะเรามาดูบรรทัดที่2กันค่ะอ่านตามเราสักหนึ่งรอบเลยค่ะ ลู่เปียนโหยเซี่ยง นะคะ ลู่ก็จะแปลว่าถนนนะคะ เปียนก็จะแปลว่าข้างๆนะคะ ข้างๆหรือว่าข้างๆถนนนั่นแหละค่ะนักเรียนโหยจะแปลว่ามี เซี่ยงย่อมาจากต้าเซี่ยงที่แปลว่าช้างนะคะเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลว่าด้านข้างถนน มีช้างนะคะ ถัดไปค่ะ ประโยคถัดไปนะ อ่านตามเราซื้อนะคะ ประโยคสุดท้ายเลยหลินจงโหย่ฉง อีกหนึ่งรอบนะคะหลินจงโหย่ฉงนะคะหลินเรามาแปลนะหลินก็จะแปลว่าป่าค่ะ ต่อไปจงจะแปลว่าตรงกลางค่ะหรือว่ากลางนั่นเองโหย่ แปลว่ามีนักเรียนจะสังเกตเห็นทุกประโยคเนี่ยมีคำว่าโหย่โหย่แปลว่ามีนะคะ ฉงนะคะก็จะแปลว่าหมี เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลว่า กลางป่ามีหมีนะคะนักเรียน ถัดไป ให้นักเรียนอ่านตามเราซื้อหนึ่งรอบพออ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนอย่าลืมเขียนคำแปลลงในหนังสือด้วยนะคะเรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ 树上有鸟ถัดไปค่ะ เหอหลีโหเซีย ต่อไปบรรทัดที่สองเลยนะคะ ลู่เปียนโหเซียง ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ หลินจงโหย่ฉง ค่ะนักเรียนอย่าลืมเขียนคำแปลลงไปด้วยนะคะ ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราฝึกสะกดและฝึกอ่านไปเรียบร้อยแล้วคำศัพท์บางคำจะเป็นคำศัพท์ใหม่คำศัพท์ไหนที่เป็นคำศัพท์ใหม่เราซื้อจะพาแปลแต่ถ้าคำศัพท์ไหนที่มีอยู่ในบทเรียนเราซื้อจะไม่พาแปลนะคะคำที่หนึ่งเซีย เป็นคำศัพท์ในบทเรียนค่ะคำที่สองเหนียวก็เป็นคำศัพท์ในบทเรียนค่ะคำที่สามเซี่ยง เมื่อกี้เราเพิ่งแปลกันเลยค่ะในบทสนทนาต่อไปค่ะคำที่สี่นะคะฉง เป็นคำศัพท์ในบทเรียนค่ะคำที่ห้าเสี่ยว XIAO นะคะเสี่ยวจะแปลว่าเล็กค่ะขนาดเล็ก นะคะหรือว่าอะไรก็ช่างที่เล็กนะคะถัดไปคำสุดท้ายนะคะเทียนเป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ เทียนก็จะแปลว่าท้องฟ้าค่ะเพราะฉะนั้นสองคำเป็นศัพท์ใหม่นอกนั้นเป็นคำศัพท์ในบทเรียนนักเรียนสามารถทำให้ถูกต้องได้นะคะเพราะว่านักเรียนทราบคำศัพท์แล้ว แบบฝึกหัดอีกหนึ่งหน้าก็คือหน้าที่39ค่ะให้นักเรียนคัดตัวอักษรจีนด้วยลายมือที่สวยที่สุดเลยนะคะคัดเพียงหนึ่งรอบก็พอค่ะ สำหรับการบ้านวิชาภาษาจีนก็มีเพียง2หน้านะคะหากนักเรียนยังจำสระเดี่ยวไม่ได้สระผสมไม่ได้นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนทั้งสระเดี่ยวพยัญชนะสระผสมหรือทั้งคำศัพท์ด้วยนะคะนักเรียนวันนี้เราซื้อขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ขอให้นักเรียนของเราซื้อทุกคนรักษาสุขภาพด้วยค่ะใจเจียน